สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้พี่จอยก็จะเอาธนบัตรเก่าๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นธนบัตรชนิดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ธนบัตรนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ พี่จอยยังไม่เกิดเลยนะคะ ประกาศใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ แบบโทมัสนะคะ ลายน้ำพานนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็น อี หกหก นะคะ ไม่ได้บอกพศนะคะ ก็ จะมี ลายเซ็นของผู้ว่า รัฐมนตรีการคลังนะคะ สวินิจฉัยนะคะ สวินิจฉัยกุลนะคะ สมัยนั้นนะคะ เคยผ่านหูเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ธนบัตรฉบับนี้ก็ผลิตออกมาพี่จอยยังไม่ได้เกิดเลยนะคะ แล้วก็จะมี ลายเซ็นของ ผู้ว่าการธนาคารนะคะ ป่วยอึ้งภากรนะคะ หรือป่วยอึ้งภาพรนี่แหละนะคะ พี่จอยก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นป่วยอึ้งภากรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอ่า อาคารรัฐสภานะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากมาย แต่เป็นธนบัตรที่ ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็จะ เป็นการเก็บที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่ได้ใส่ซองใส่อะไรเลยนะคะ ก็เก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ตรงที่อ่าเป็นวงข้างข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายพี่จอยก็ไม่ทราบว่า จะเป็นลายเซ็นของใครนะคะ ก็จะส่องดูดีๆก็คล้ายๆกับวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็จะมี อ่าภาษาย่อว่า เอ็ม เอ อาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ พี่จอยไม่แน่ใจเนาะ นะคะ อ่าด้านล่างก็จะมีบอกว่าโทษฐานปลอมแปลงธนบัตรนะคะ อ่าก็จะ จำคุกตลอดชีวิตหรือทั้งจำทั้งปรับเนาะ นะคะ หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปีและปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนะคะ สี่หมื่น บาทสมัยนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆของธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท นะคะ ผ่านการใช้งานนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อ่า รู้ประวัติอะไรก็เล่าสู่กันฟังเนาะ พี่จอยอาจจะผิดพลาดในการที่ อ่า บอกเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า เป็นแบงค์ที่พี่จอยยังไม่เกิดเลยนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นมรดกตกทอดจาก อ่า รุ่นพ่อแม่นะคะ ที่เขาเก็บเก็บไว้ให้นะคะ เราพี่น้องก็แบ่งๆกันนะคะ อ่า แต่ละคนก็ได้ อ่า เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็พี่จอยก็มีหลายรุ่นนะคะ แต่วันนี้ให้ เพื่อนๆดูรุ่นนี้ก่อนนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ขอบคุณ อ่า ที่เป็นเพื่อนกันมายาวนานนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ อ่า กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ